มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง งานนี้ใบไม้ร่วงของจริง ล่าสุดสื่อต่างชาติทั้งญี่ปุ่นและจีน ถึงกับฮือฮาในความแม่นยำระดับเทพเจ้าของทหารไทย ไม่ใช่แค่ เอฟ สิบหก หรือรถถังโอพลอตที่เป็นพระเอกเท่านั้น แต่ยังมีพลซุ่มยิง หรือสไนเปอร์ของเราครับ ที่ปราสาทคนา มีรายงานว่านายทหารระดับสั่งการของกัมพูชา โดนสอยร่วงกลางหน้าผาก จนกองทัพกัมพูชา ขวัญกระเจิงทิ้งฐานหนีตาย งานนี้ฮุนเซนถึงกับนั่งไม่ติด เพราะรู้ดีว่า เงาของมัจจุราชที่มองไม่เห็น มันน่ากลัวกว่าระเบิด เรื่องราวเบื้องลึกที่ทำให้อาเซียนต้องขนลุกจะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องความภาคภูมิใจในฝีมือทหารไทย ที่ทำให้โลกต้องยกนิ้วให้ครับ พี่น้องครับ ในสงครามยุคใหม่ การมีอาวุธหนักเยอะๆ อาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไปครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ความแม่นยำที่สามารถเปลี่ยนกระดานรบได้ด้วยกระสุนนัดเดียว ที่ปราสาทคณากองทัพกัมพูชาพยายามขนทหารเข้ามาตรึงกำลัง หวังจะใช้จำนวนเข้าสู้ แต่สิ่งที่พวกเขาเจอคือฝันร้ายครับ นายพลหรือผู้พันที่ยืนสั่งการอยู่ดีๆ จู่ๆก็ล้มตึงลงด้วยกระสุนปริศนาที่เจาะเข้าจุดตาย นี่คือยุทธวิธีตัดหัวงูครับ พอคนสั่งการตาย ทหารข้างล่างก็วงแตกสิครับ ไม่รู้จะฟังใคร ไม่รู้จะยิงไปทางไหน สุดท้ายก็ทิ้งอาวุธหนีตายกันจาละวัน ทำไมทหารไทยถึงเลือกปราสาทคนาเป็นทุ่งสังหาร เพราะชัยภูมิของเราอยู่บนที่สูงครับ ทหารไทยซุ่มอยู่ตามยอดไม้และซอกหิน มองลงมาเห็นทหารกัมพูชาเดินกันขวักไขว่เหมือนมด พอเป้าหมายเดินเข้ามาใน kill zone หรือพื้นที่สังหาร ปัง เสียงปืนดังขึ้นแค่นัดเดียว แต่ผลลัพธ์คือความเงียบกริบของข้าศึกครับ ไม่มีใครกล้าโผล่หัวออกมาอีกเลย นี่คือความได้เปรียบทางยุทธวิธีที่ทำให้เราคุมเกมได้เบ็ดเสร็จ สิ่งที่น่ากลัวกว่าเสียงระเบิดคือ ความเงียบของสไนเปอร์ครับ ทหารกัมพูชาที่เห็นเพื่อนที่เดินคุยกันอยู่ดีๆ จู่ๆก็ล้มตึงลงไปโดยไม่มีเสียงร้อง เลือดสาดกระเซ็นใส่หน้าเพื่อน วินาทีนั้นแหละครับ ที่ขวัญกระเจิง เพราะไม่รู้ว่ากระสุนมาจากทิศไหน ไม่รู้ว่าใครจะเป็นรายต่อไป ความกลัวนี้มันกัดกินหัวใจจนทหารกัมพูชาหลายคน ยอมทิ้งปืนแล้ววิ่งหนีเข้าป่าไปเลยครับ
ความแม่นของทหารไทยไม่ได้รู้กันแค่ในอาเซียนนะครับ แต่มันดังไปไกลถึงญี่ปุ่นและจีน ชาวเน็ตญี่ปุ่นคอมเมนต์กันเดือดเลยครับ เปรียบเทียบทหารไทยเป็นซามูไรนักธนูในตำนาน บางคนบอกว่า นึกว่าดูหนังฮอลลีวูด ยิงโดรนด้วย เอ็ม สิบหก ยังแม่นขนาดนี้ สไนเปอร์จะขนาดไหน ส่วนชาวจีนในวีโบก็ชมเปาะครับ บอกว่าทหารไทยคือของจริง ไม่ใช่เสือกระดาษ กัมพูชาคิดผิดแล้วที่ไปแหย่รังแตน นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ความเข้มแข็งทางการทหารที่ทรงพลังมากครับ มันทำให้เพื่อนบ้านเกรงใจและไม่กล้าหือกับเราง่ายๆ เจาะลึกคอมเมนต์จากญี่ปุ่นหน่อยครับ มีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมอ่านแล้วขนลุก เขาเปรียบเทียบทหารไทยว่าเหมือนนาสุโนะโยอิจิ ซามูไรนักธนูในตำนานที่ยิงพัดบนเรือข้าศึกได้แม่นยำ ชาวญี่ปุ่นเขาบอกว่า ทหารไทยไม่ได้แค่ยิงแม่น แต่ยิงด้วยจิตวิญญาณของนักรบ การที่ชาติมหาอำนาจทางเทคโนโลยีอย่างญี่ปุ่น ยอมรับในฝีมือทหารไทยขนาดนี้ มันพิสูจน์แล้วครับว่ามาตรฐานการฝึกของเรามันระดับโลกครับ ส่วนทั้งฝั่งจีน ปกติชาวเน็ตจีนจะชาตินิยมจัดครับ แต่รอบนี้เขาบอกเลยว่า กัมพูชาคือเสือกระดาษ ส่วนไทยคือพยัคฆ์ติดปีกครับ เขาบอกว่าต่อให้กัมพูชาจะมีอาวุธจีน แต่ถ้าคนใช้ไม่มีฝีมือ ก็เหมือนเอาไม้จิ้มฟันไปสู้กับกระบี่ครับ ชาวจีนหลายคนถึงกับบอกว่า อย่าไปมีเรื่องกับไทยดีที่สุดครับ เพราะทหารไทยเวลาเอาจริงนั้นน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะครับ มาดูเทคนิคของทหารไทยกันครับ เราไม่ได้ยิงมั่วซั่วนะครับ เปลืองกระสุน แต่เราเลือกยิงเฉพาะ key man หรือคนสำคัญครับ หนึ่ง. คนถือวิทยุ ตัดการสื่อสารทำให้สั่งการไม่ได้ สอง. คนสั่งการ ตัดระบบบัญชาการทำให้ทหารขาดผู้นำ สาม. พลอาวุธหนัก คนยิง อาร์ พี จี หรือคนคุมรถ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โดนเก็บเรียบ ผลลัพธ์คือกองทัพกัมพูชาตอนนี้สภาพเหมือนหุ่นยนต์หัวขาดครับ เดินชนกันเองทำอะไรไม่ถูก ได้แต่นั่งรอวันแพ้
ผลพวงจากการที่ระดับสั่งการโดนเก็บ มันทำให้ระบบสื่อสารของกัมพูชาเป็นอัมพาตครับ ปกติการจะยิงปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันต้องมีคนชี้เป้าหน้างาน คอยบอกพิกัดวิทยุกลับมา พอคนชี้เป้าโดนสไนเปอร์สอยร่วง รถยิงจรวดข้างหลังก็ตาบอดสิครับ ยิงสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่โดน เปลืองกระสุนเปล่าๆนี่คือเหตุผลว่าทำไมช่วงหลังๆ กัมพูชาถึงยิงโต้ตอบเราน้อยลง ก็เพราะไม่รู้จะยิงไปทางไหนแล้วนั่นเอง ฮุนเซนตอนนี้บอกเลยว่าหลอนครับ เมื่อข่าวว่าคนสนิทโดนสอยร่วงไปถึงหู มันชวนรู้สึกขนลุกไม่ปลอดภัยแม้แต่ในห้องนอนตัวเอง เขาคงระแวงว่าหน่วยรบพิเศษไทยแทรกซึมเข้ามาถึงไหนแล้ว เงาของสไนเปอร์มันน่ากลัวกว่าระเบิดครับ เพราะมันมองไม่เห็น นี่คือเหตุผลที่ตระกูลฮุนต้องดิ้นรนหาทางลงอย่างบ้าคลั่ง เพราะรู้ดีว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ตัวทุกที สรุปแล้วนะครับ ฮุนเซนอาจจะหนีความผิดในศาลโลกได้ด้วยเล่ห์เหลี่ยม แต่เขาหนีปากกระบอกปืนของนักรบไทยไม่ได้ครับ สันติขอใช้โอกาสนี้ชื่นชมทหารกล้าทุกนายครับ ทุกนัดที่ท่านลั่นไก คือการปกป้องลมหายใจของคนไทยและศักดิ์ศรีของชาติครับ สรุปสี่ประเด็นสำคัญครับ หนึ่ง แม่นราวจับวาง สไนเปอร์ไทยโชว์ฟอร์มเทพ เก็บระดับสั่งการกัมพูชาเรียบ สอง โลกสู่หก ญี่ปุ่นและจีนทึ่งในความแม่นยำ ยกย่องทหารไทยเป็นของจริง สาม ตัดหัวงู ยุทธวิธีเด็ดหัวผู้นำทัพทำให้กัมพูชาทัพแตกและระบบล่มสลาย สี่ ฮุนเซนผวา ความกลัวตายทำให้ระบอบเผด็จการสั่นคลอนและหวาดระแวง ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม Property Life ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากกันไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ